สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมกับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจนะคะ วันนี้ใบเตยก็มา ในหัวข้อ random นะคะ มาในหัวข้อนี้นะคะกับหัวข้อ องค์พ่อพระพิฆเนศอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศท่านอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่ รู้สึกว่า เราศรัทธาในองค์พ่อนะคะ เราศรัทธาในองค์พ่อ เราเชื่อนะคะ เราศรัทธานะคะ ก็สามารถที่จะ เข้ามาฟังหัวข้อคลิปนี้ได้เลยนะคะ พระพิฆเนศเนี่ยท่านก็เสริมในเรื่องของความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ สำหรับการบูชาที่เหมาะสมนะคะ ก่อนสวดคาถาบูชาพระพิฆเนศเวลาที่เหมาะสมคือเวลาที่เงียบสงัด เช้าตรู่ก่อนนอน ควรเคารพบูชาในวันที่แบบ วันไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีเสียงรบกวนหรือว่าคนเดินพลุกพล่านมากจนเกินไป แล้วก็ให้เราตั้งจิตตั้งใจให้สงบทำสมองให้โล่งนะคะระลึกนึกถึงองค์พระพิฆเนศก่อนบูชานะคะ จากนั้นนำเครื่องสังเวยทั้งหมดนะคะ วางไว้หน้าเทวรูปของที่แนะนำก็จะมีน้ำสะอาด กล้วยสุก น้ำมะพร้าว น้ำอ้อย ขนมหวาน เครื่องเทศธัญพืช นมเกลือ แตงโม ผลไม้เนาะ งดเว้นเนื้อสัตว์ของคาวนะคะ ภาชนะต้องเป็นภาชนะที่ไม่ผ่านการใช้งานมาก่อนนะคะ ดอกไม้นะคะ เป็นช่อดอกไม้ก็วางด้านหน้าได้เลยนะคะ เป็นพวงก็สามารถนำพวงมาลัย พวงดอกไม้ที่เตรียมมาคล้องพระกร หรือศาสตราวุธของเทวรูปได้นะคะ จุดกำยานธูปนะคะ ประทีปเทียน แนะนำให้ใช้ธูปที่มีกลิ่นหอมนะคะ เพื่อให้ควันนำพาคำอธิษฐานของเราเนี่ยไปถึงเทพเบื้องบนนะคะจำนวนของธูปเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีการระบุอย่างแน่ชัดมาก่อน อาจจะเป็น3ดอก5ดอก9ดอกก็ได้นะคะ การกราบไหว้พนมมือให้แบนราบติดกันทั้งสองมือ นะมือทั้งสองข้างชิดกันในแนวตั้งอย่าทำมือแบบดอกบัวตูมนะคะท่องคาถาบูชานะคะพระพิฆเนศ โอมสีคเนสายนมหา โอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาก็ได้นะคะบทสวดสั้นๆหรือจะเป็นบทยาวๆก็ได้เอาที่เรารู้สึกว่าจริตตรงกับตรงนั้นนะคะเนาะเราสามารถบูชาพระพิฆเนศไม่มีข้อจำกัดว่าเราจะเป็นใครเราสามารถบูชาได้นะคะหลายๆท่านเนี่ยก็ไปขอเรื่องงานเรื่องสติปัญญาเรื่องความเมตตาจากท่านเนาะก็ ใครที่แบบว่ายังไม่เคยรู้จักท่านนะคะมาฟังคลิปนี้ก็ประมาณนี้ได้เลยนะคะง่ายๆนะคะท่องบทสวดบูชาท่าน นะ3จบนะคะแล้วก็ตั้งจิตขอพรนะคะซึ่ง องค์พระพิฆเนศก็มีหลายปางนะคะปางลีลาเนี่ยเหมาะกับ งานบันเทิงปางเป่าขลุ่ยเนี่ยเหมาะกับการที่คุณอยากจะใช้ชีวิตอย่างสงบอยากจะมี ความสุขนะคะปางอ่านหนังสือเนี่ยเหมาะกับผู้ที่มีความมุ่งมั่นนะคะการเรียนรู้ปางห้าเสียนเนี่ยเหมาะกับหัวหน้าเหมาะกับผู้บังคับบัญชาเหมาะกับผู้บริหารนะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ ให้เราเนี่ยเวลาขอพรเนี่ยให้เราทำจิตให้ปราศจากกิเลสเนาะละทิ้งความโลภความโกรธความหลงเราจะได้อานิสงส์นะของพระพิฆเนศส่งผลให้เป็นอย่างดีและชีวิตของเราจะเปลี่ยนนะคะจากการที่เราศรัทธาอย่างแท้จริงอันนี้เล่าให้ฟังนิดนึงทริคในการขอพรองค์พ่อนะคะทริคในการขอพรพ่อจ๋านะคะให้ประสบความสำเร็จนะ ขึ้นอยู่กับความศรัทธาเนาะเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะพระพิฆเนศเนี่ยท่านอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เด็กดาบขึ้นมา สี่ดาบขึ้นมาท่านรู้ว่าตอนนี้ชีวิตของเราดูวุ่นวายดูรุงรังดูอีลุงตุงนางขมุกขมัวนะ เหมือนจะดีแต่ก็มีอุปสรรคเข้ามานะคะเหมือนจะผ่านพ้นช่วงเวลาแย่ๆไปก็มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะ ชีวิตมันวุ่นวายทีเดียวนะคะ ใครที่กำลังรู้สึกว่าการงานถ้าทำงานเป็นทีมก็อาจจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือหรือคุณอาจจะทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะทำให้คุณเนี่ยพักผ่อนไม่เต็มที่นะคะเหมือนง่วงอยู่ตลอดเวลานะคะเหมือนง่วงอยู่ตลอดเวลาเอ๊ะทั้งๆที่เพิ่งตื่นแต่ทำไมมันรู้สึกง่วงจังเลยอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันพลังงานของคุณเป็นยังไงอีกก็อยู่ในจุดที่เราเองก็วางตัวค่อนข้างดีเลยต้องว่าอย่างนี้นะคะบางวันมันมีอุปสรรคเราเองก็พยายามปรับตัวเนาะพยายามปรับตัวพยายามแบบว่า ควบคุมสถานการณ์ให้มันอยู่ในจุดที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะดูซิว่าองค์พ่ออยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณ องค์พ่ออยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ องค์พ่อแนะนำว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยช่วงนี้คุณจะต้องวางแผนเรื่องการเงินของคุณให้ดีนะคะแล้วก็ การที่เรารอคอยข่าวสารบางอย่างเนี่ยมันอาจหนึ่งละแน่นอนว่ามันไม่ได้รวดเร็วมันไม่ได้ดั่งใจซะทีเดียวนะคะแต่คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของ การเงินการงานแน่นอนนะบวกลบไม่เกิน3เดือนจะมีสัญญาณดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะเราเองนะคะก็ต้องรักษาระดับพลังงานอารมณ์ของเราให้ดีค่ะยิ้มแย้มแจ่มใสหัวใจเบิกบานนะคะจะได้มีโชคเรื่องการเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเนาะแล้วใบนี้เป็นเรื่องของอัศวินเหรียญนะถ้าคุณรู้สึกว่าเดือนนี้การเงินจะทันหรือเปล่าคะใบเตยหรือว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันจะรอดหรือไม่รอดเนี่ยเรื่องการเงินก็อยากจะบอกว่านะยังไงก็ตามแต่การเงินของคุณเนี่ยต้องรอดแน่นอนนะคะคุณบริหารจัดการได้ทันเวลาทันท่วงทีพอดิบพอดีแน่นอนนะอย่าได้กังวลใจไปนะคะส่วนเรื่องการงานเนี่ยก็ต้องเต็มที่นะอย่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าให้คนอื่นมาแทรกแซงเรื่องของงานหรือว่าจ็อบของคุณนะเพราะว่าเขาพยายามจะมาแบบอยากได้ของของเราอยากเป็นแบบเราอยากจะมาแทนที่เราอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ นะแต่ทิศทางของงานเนี่ยยังไงก็ดีขึ้นนะคะในเรื่องของการงานอาจจะรู้สึกเหนื่อยบ้างท้อบ้างแต่มันเป็นความรู้สึกช่วงหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเท่านั้นนะคะสักพักเนี่ยคุณจะสบายใจขึ้นนะคุณจะรู้สึกดีขึ้นคุณจะรู้สึกแบบ นะเรื่องดีๆมันก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้กังวลใจไปนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะคะอีก5ใบว่า ท่านสื่อสารกับเราแล้วเนี่ยท่านอยากจะช่วยเหลือเราเรื่องอะไรไหมนะคะ ท่านอยากจะช่วยเหลือเราเรื่องอะไร ความสมบูรณ์พูนสุขนะคะความสมหวังนั่นเองสิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานไปกับองค์พ่อสิ่งที่คุณขอพรไปกับองค์พ่อองค์พ่อรับรู้แล้วนะคะแล้วท่านก็กำลังประทานพรให้คุณอยู่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะต้องเร่งสร้างบุญเร่งสร้างบารมีเวลาทำบุญอุทิศบุญถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราด้วยและระลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะแล้วก็เวลาขอเนี่ยอย่าขอด้วยกิเลสนะคะแต่ให้ขอเพื่อให้เรามีปัญญานะคะขอให้ขอเพื่อ การช่วยเหลือแบ่งปันนะคะ การขอเพื่อบิดามารดาหรือคนที่คุณรักนะคะจะทำให้พรที่คุณขอนั้นสำฤทธิ์ผลได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะว้าว The Sun โอ้โห เห็นไหมคะว่า องค์พ่อนะช่วยเหลือคุณแน่นอนนะ แต่การขอการตั้งจิตขอเนี่ย อย่าตั้งบนกิเลส อย่าตั้งบนความปรารถนาที่มันเป็นกิเลสแบบเหมือนต้องการไม่มีวันสิ้นสุด หรือว่าให้เราตั้งจิตขอเนี่ย ขอเพื่อครอบครัว ขอเพื่อคนที่เรารักนะ ตั้งจิตตั้งใจขอสติปัญญา ขอกำลังกายกำลังสติเพื่อให้เราประกอบสัมมาชีพได้อย่างมีพลัง ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะ ให้เรากรวดน้ำอุทิศบุญแบ่งปันนะคะ แล้วก็เวลาจะขอพรจะอะไรก็ดีเนี่ยกำลังบุญเราก็ต้องถึงด้วยนะคะ ต้องหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีเนาะ องค์พ่อช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะไพ่ The Sun ขึ้นมาแล้ว10ถ้วยก็คือความสมหวังนะ The Sun ก็คือความสำเร็จความยิ่งใหญ่ลาภยศการเติบโตชื่อเสียงทางออกในการแก้ไขปัญหา สติปัญญาที่คุณจะมีนะคะ ในการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆให้ดีขึ้นความสุขกายสบายใจ sixth sense สัมผัสที่6ที่จะบังเกิดนะคะ แล้วก็อะไรอีกขอสัก2ใบก่อนจบคำทำนายวันนี้ใช้ไพ่สำรับเดียวนะคะ ก็ คู่ชีวิตที่ดีนะคะ soulmate หรือการที่เราไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีได้ทำในสิ่งที่เราชอบได้ทำในสิ่งที่เราถนัดได้ทำในสิ่งที่เรารักสังเกตเห็น10ใบแรกที่ใบเตยเปิดจะเป็นเรื่องของพลังงานชีวิตของคุณที่อาจจะดูวุ่นวายที่อาจจะดูเหนื่อยที่อาจจะดูแบบโอ๊ยใบเตยมันเหนื่อยค่ะไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จตอนไหนนะรอให้มันสำเร็จอยู่เนี่ยนะมันสำเร็จสักทีเถอะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะนั่นคือสถานการณ์ที่มันอาจจะดูวุ่นวายแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราเองก็จะพบทางออกนะคะที่ดีนั่นเองค่ะแก้ไขปัญหาได้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะแล้วก็ อีก5ใบแถวที่2ไอแถวที่3ที่ใบเตยเปิดเนี่ยมันเป็นเรื่องของพรที่คุณจะได้รับจากองค์พ่อ สถานการณ์ที่มันกำลังจะดีขึ้น แต่ขอให้เราเองเนี่ยนะมันแบบสังเกตตัวเองว่าตอนนี้เราคิดอะไรเรารู้สึกยังไงคือเราต้องรู้เท่าทันอารมณ์ของเราด้วยนะแล้วมันจะทำให้เราเองเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นประมาณนี้นะคะก็ถือว่า แถวที่3เนี่ยองค์พ่อก็กำลังประทานพรประทานโชคให้กับคุณอยู่วันนี้เราพิมพ์19 19รับพลังงานดีๆ สิ่งที่องค์พ่ออยากจะสื่อสารกับคุณอีกเรื่องก็คือ สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะคือบางเรื่องเนี่ยไปเร่งรัดไปเร่งเร้าให้มัน เกิดขึ้นแบบรวดเร็วไม่ได้ทุกอย่างมันมีจังหวะมันมีเวลานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรอคอยให้สถานการณ์มันคลี่คลายเนาะทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะขอให้คุณอุ่นใจและมั่นใจรู้สึกแล้วรู้สึกปลอดภัยได้เลยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะขอให้คุณมีความสุขมีความสบายกายสบายใจร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขร่ำรวยความดีเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ